อันคือโอเคกับหมู
มันคลายไปประมาณนี้
นักเรียนเคารพ
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณครู
ับ
อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเริ่มทายคำถามกันนะครับ
ครูครับ
ครูจะมาเช็คชื่อก่อน
ครูครับ ใช่เราพกถุงยางครับ
เอ้าเด็กชายลำพกถุงยางชักว่าวไปหรือยัง
เนี่ย
แต่ว่าไปละไป
ยังไม่เป็นครับ
เอาแล้วพกนี่ใช้งานเป็นไหมเนี่ย
อันนี้ คุณแม่บอกว่าไปซื้อถุงยางนะไปซื้อถุงยางผมมันถึงหูหิ้วไม่มีก็เลยไปเอาถุงยางตัวนี้มาใส่ครับ
แล้วจะให้คุณแม่ใส่อะไร
ฮะก็ใส่ตรงนี้ไปเลย
คนจากอ่ะ
ครูครับ ไม่ใช่แค่ผมนะครับใส่โต้ก็พกมาครับถุงยาง
ห้องมา เครื่องปรุง
ตัวนัดกันมาทำไมล่ะ
สวัสดีครั
ครับ
บ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมาอยู่ในรายการสาระน่ารู้ครูไม่ได้สอน วันนี้นะครับผมเรามีคำถาม
จ้า
หมวดวิชาประวัติศาสตร์นะครับผมวันนี้เราจะมาชิงเอาไข่ไปทอดนะครับผมต้องมาตอบคำถามบอกไข่เจียวว่าที่เด็กจะไข่แล้วก็มาตอบคำถามบอกเครื่องปรุง
แต่ว่าเป็นการเจียวไข่ในรูปแบบที่ต้องวัดความรู้ไปด้วย
ถ้ามึงเก่งมึงก็ได้เกียวที่มันแซ่บอ่ะ
ไข่เจียวที่คนถูกป่ะ
กูย่านกูว่าได้ใครอยู่กูย่านได้เครื่องมันมาก
แล้วถ้าคนไม่ได้ไข่เลยล่ะ
ก็เอาเครื่องไปพัด
โอ้แต่ก็ต้องผัดอยู่ใช่ไหม
แล้วก็ใช่แล้วก็ต้องมาลุ้นเอาว่าขอสุดท้ายชีได้น้ำมันหมูหรือได้น้ำเปล่า
โมเป็นน้ำมันหมูอีกทางสุดท้ายอ๋อมา
จะมากูอ่ะนะจะได้ครบทุกอย่างเป็นไข่เขียวที่อร่อยที่สุดอ่ะ
เพื่อสิวายยังไง
กูเก่งเลย
กลับมาจ้ะ ไปหากี่อ้อมบ้านนี้ ชีวิตสมองเนี่ย
ลองเล่า ออกแล้วออกแล้ว
เราเริ่มเรียนก่อนเลย
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยรวมเลย
มึงบอกให้กูท่วง
อันนี้ตัดออกเลยนะ
นี่นะครับผมถ้าใครอยากตอบข้อไหนก็เอาขึ้นมาฝั่งอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้หลงแล้วก็ไม่ให้ที่ไม่ตัดตอนหลงนะครับนั่นก็คือกูเอง
ก็ไม่ต้องบอกเมื่อในจุดนั้นก็ได้
นั่นนะครับผมนี่ครับก็ขอคองอนะครับผมเอาขึ้นมาตั้งเลยนะครับผมทุกคนมีสอบสุดจิตผิดเหมือนกันนะครับผม
ตอบสุดผิด
โอเคครับผมเริ่มมาเลย
กรุงศรีอยุธยาก่อตั้งขึ้นปีพ.ศ. 1893 เหตุการณ์นี้ตรงกับคศใดกไก่คศ 1350ขไข่คศ 1351คควายคศ 1352งองูคศ 1353
บ่ได้
มันต้องได้นับไร อ่ะ
ขอบเว้ย
อ่ะ งองู
รอบนี้กูเดาอยู่กูรู้เรื่องครับ
รู้อยู่แต่ว่าไม่ต้องได้นับอ่ะ
กูก็เราเข้ากระจายคำถือไป
เออ
คุณชื่ออาจจะใช่หน้ากันเลยดิ
แล้วมันบังหนาซื้อนั่นน่ะ
ก็พยายามกูว่าจะมึงบอก
เอา
มึงตอบมาบอกคุย
เดี๋ยวดิกูยังไม่ได้ฟังมันบอกเลยเมื่อกี้
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลย
มันถามว่าไงก่อน
กรุงศรีอยุธยาก่อตั้งขึ้นปีพ.ศ. 1893 เหตุการณ์นี้ตรงกับคศใด
เท่าไหร่นะ
พศ 1893
พศหนึ่งพศ
พศ เราหายมันจะหายนับเป็นข้อ
ไปกันเพิ่งมันจะไปหาสี่ไปวะ
1983
189 พศ 1893
พศ 1893
เออ
โอ้ที่เป็นปัสสาวะอยู่แม่มึงดิ
เออมาตอบเมื่อกี้มาตอบเอาเมื่อก่อนเมื่อกี้เลยเหรอเออตอบมาถึงมึง
มันมีอย่างมันมีพศอะไรเนี่ย
ตอบคอคุยอ่ะ
กูนี่
มันลงสาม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 
คอคุยอ่ะ
งง ไม่พอลงสามมันมา
คำตอบที่ถูกก็คือกอไก่ครับ
เอาเพื่อข้อคุย
กูบอกเอาบอกไงมึงก็บอก
เออ
โอ้ไม่พูดอะไรใครเลยกลัวพักกลัวเครื่องเลยเนี่ย
อ๋อสามข้อแรกเป็นใครเนาะ
โอ้แต่ใครมาแล้ว
สามข้อนี้เขาต้องเอาใครให้ได้ด้วย
เออว่าได้นี่แมงโง่ชิบหายละ
ลักษณะภูมิประเทศแบบใดที่ประชากรอาศัยอยู่น้อยกอไก่ที่ราบสูงขอไข่ที่ราบชายฝั่งคอควายที่ราบหุบเขางองูที่ราบลุ่ม
ยืนยันคำตอบครับเขาคุย
บ่มีทีลาบลงไปทะเล
เอาที่ราบให้กัน
อ๋อคอคุยไม่ได้เอาน้ำกูกูอายเลยคอคุยอ่ะคอคุยกูยังกูได้ใคร
ไอ้จะไปยุ่งหุบเขาอ่ะ
เออว่าใช่ฟังมันก็
เนี่ยตอนได้ฟังขีดินถล่มไทย
บอกว่าถ้าเดียวใช่ฟังติดทะเลเลยเดี๋ยวมันจะ
เอากันชอบผมมุ่งเดี๋ยว
แต่ว่าผมไม่อยากคิดลึกหรอก
คอคุยอ่ะ
กูคิดลึกอีพี่แรกกูไม่ได้ยังไงอ่ะ
กูอยากกูได้ใคร
ถ้ามาถึงเดี๋ยวมึงมั่นใจได้ยังไง
ถือเขาได้ถือ
บางทีตอบชีไม่ได้ถึงเนี่ย
ว่าที่ราบสูงบ่วะ
ที่เราสูงก็มีเด็กดอยดิ เด็กดอย
นิดหน่อยหน่อย
เออเอามีบ่มัน
นี่
เออ
ที่ลาไปก่อน
โอ้ที่ราบมัว
เอาไว้เอา
กอไก่ที่ราบสูงขอไข่ที่ราบชายฝั่งคอควายที่ราบหุบเขางองูที่ราบลุ่ม
ที่หลับ
คอคุยต้องการด้วยเดี๋ยวเราโอเคครับเฉลยครับผม
คำตอบที่ถูกก็คือ คอควายครับ
เย้ ใคร ตอบเลยเดี๋ยว
ตอกเลยตอกเลยตอกเลยขยะเฮ็ดหรอกไปได้ครูพอบบ่ กูแม่งเป็นพอบที่แบบดีที่สุดในโลกนี่อ่ะ
เพื่อเป็นปอบเนี่ย
โอ้
เอ้าปอบขึ้นเลยแต่
คือยังไงแม่งก็ห้องไว้แล้วอ่ะ
มีฮัตชิวบ่
ทิชชู่มาหน่อย
นี่เด้
โอ้
ยังไงคู่มันไม่กินขนมเดี๋ย
เด็กใส่ตัว
โอ้กูมาหาอะไรแล้ว
บักโตลูกอีบักโตลูกอีบักโตลูกอี
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดนครราชสีมาตรงกับข้อใด กอไก่ตุ๊กตาชาววัง ขอไข่ เครื่องใช้ อหย่างนี้
มาคู่แตง
เครื่องใช้ย่านหลีเผา คอควายผ้าไหม แพรวา
ก็นานกระไดจานจีน เอาไหม
เอา ตัดเลยเอาไหมโอเค เริ่มจากกอไก่เด้อกอไก่ตุ๊กตาชาววัง ขอไข่เครื่องใช้ย่านหลีเผาคอควายผ้าไหมแพรวางองูปลาตะเพียนใบลาน
เฮ้ยปลาตะเพียนนี่สิ
เด้อบักนี่เด้อโคตรตระกูลมึงอยู่โคราชเด้อมึงตอบพี่กูเตะปากอ่ะ
กูไม่ใช่คนโคราช
เอาคนที่ไหนอ่ะ
เนี่ยมันกระจับงองูกูเลย กูก็คิด
เอาแล้วมึงเป็นยังอ่ะ
มึงก็คิดว่างองู
โอ้โหแม่งงู
แต่ว่าอัน
สุโขทัย
ตะไคร่ที่เล่าอย่างนั้นขอใคร
บืออันนี้ เอา
บักคู่แตง
น่าจะเป็นสีธรรมราชนะ
นครศรีธรรมราช
แล้วก็อะไรกันสีมา
กูเปล่าอันต่อไปไง
ไอ้เหี้ย
ที่ก็กินคนที่ว่าอะไรไง
ว่าอยู่
การเปลี่ยนแปลงการปกครองสำคัญของไทยเกิดขึ้นในสมัยใด กอไก่ รัชกาลที่7ขอไข่รัชกาลที่5คอควายรัชกาลที่3งองู รัชกาลที่1
ยุคสมัยบ่ รอหา
มา
กูงงว่ะ
ขอใคร
กอไก่ว่าราชการที่ห้า
รัชกาลที่
กอไก่รัชกาลที่7
ขอใครรัชกาลที่ห้า แต่ว่าเจ็ดก็มีผลเลย เจ็ดก็เปลี่ยนแปลง
โอ้ขอไข่อ่ะชื่อขอเลยขอไข่เอื้อน ขอไข่
ขอใคร
ไม่หรอ
กูรู้แหละแต่กูคิดว่า
กูก็คิดว่าเล่าหนาที่เข้มงวดดีวะ
แต่ว่าสามไก่
เฉลยคำตอบนะครับ
กูที่มึงหยิบมึงถีบว่าดีเรา
เอาแล้ว
เอาแล้ว
คำตอบที่ถูกก็คือ กอไก่รัชกาลที่7ครับ
โอ้ย
แล้วว่าราชการที่เกียรติว่าแต่ว่าอย่างที่หามาก่อนแต่ว่าเขา
เรียนใครหน่อยเดียวเดียวไปเนี่ย
คือปึกใส่ประเทศไทยเนี่ย
ได้ไข่น้อยเดียวแล้วบัดนี้มึง
ตามเด้อกูอยู่ป.3กูท่านให้หูจักยังเด้อ
คำถามป.3
อ้าวก็ถามของกูติ
คำถามป.3บอก
ดาวปสี่
เออเรียกพระรหัสน้องล่ามเรียกพระรหัสนะ
ท่านในหอดดอก
เขาซาเหรียญวะ
โอเค คำถามของไข่หมดแล้วนะครับผมพวกผมได้ไข่มาคนละฟอง
หมดแล้ว
โอเครอบต่อไปครับเป็นเครื่องปรุง
สาเหตุที่ได้รับการขนานนามว่าพระยาพิชัยดาบหักเนื่องมาจากสาเหตุใด
เดี๋ยวเดี๋ยว
不是那样的
หนอ
เอ้า เพื่อน
เด็กชายรามเด็กชายรามไปรับเพื่อนหน่อยครับเด็กชายรามไปรับเพื่อนหน่อย
เพื่อนมาเพื่อนมา
นอนเหลือแล้วนะ
เพื่อน วันนี้ครูให้การบ้านอะไรวิชา ให้การบ้านวิชาอะไรด้วย โอ้ยเพื่อนเขินว่ะ
3 2
พญาสินชัย
เงียบดี
เอา แม่งไอ้แม่เทื่อเดียว
สาเหตุใดที่ได้รับการขนานนามว่าพระยาพิชัยดาบหักเนื่องมาจากสาเหตุใดกอไก่ต่อสู้กับทหารพม่าจนดาบหักขอไข่ฝึกซ้อมการฟันดาบจนดาบหักคอควายมีดาบหักประจำกายในการออกรบงองูเมื่อจับดาบทีไรดาบหักทุกครั้ง
บ้าเดี๋ยว งองูมึงอย่าเก่งขนาดนั้นวะ
งองู
เอาโอ้มึงกับปึกเกินน้องล่ามน้องล่ามเรียกปึกมานั่นน้องล่ามน้องล่ามเรียกปึกมานั่น
เรียนมั่งสิ มันมียังก่อน กอไก่
เออ
กอไก่เด็กหญิงเฟี้ยนดูดีเด็กหญิงเฟี้ยน
คำตอบที่ถูกนะครับ
นะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
คำตอบที่ถูกก็คือ
เรียนประวัติ
เดี๋ยว ผมขอไข่
ฉีกไง
ผมเปลี่ยนกลางทัน ขอไข่
อย่างเหรอ
ยังก่อน
ขอไข่ฝึกซ้อมการฟันดาบ
ซ้อมแห้งเกิน นักสิไปตีครับพม่า
มันตายก่อนตัวต่อแม่มัน
โอ้ยดาบพระราชวังมือตัวอย่าง มึงฮะของกว่าจะเสร็จก็ได้เช็ดมือ
คำตอบที่ถูกก็คือกอไก่ครับ
ว้าย
ตาไข่บอกลายเลย
เออตายมันใช่
มาซ่อนเดี๋ยวเป็นตี
จนเดี๋ยวเลยเลย
แม่บอกว่ากินเผ็ด
มา เริ่มได้
อย่าง
ที่ว่าไปยังล่ะ
ถ้าปีพศ 2549 ตรงกับปีจอ ข้อใดเปรียบเทียบพศกับปีนักษัตรได้ถูกต้อง
โอ้ปีมาอีกแล้ว มึงเรียนนั่นแหละมึงกูว่ากูกับว่าไหนวะ
ตัวคำถามตัวคำถาม
เอาไม่ใช่หนีหรอ
กอไก่พศ 2535
งองู
ตรงกับปีมะแม่ขอไข่พศ 2538 ตรงกับปีลากา คอควายพศ 2541 ตรงกับปีขาน งองูพศ 2543 ตรงกับปีฉลู
งองูครับ
จะรู้
จะรู้อ๋อ
กูไม่รู้สุดต่อต้องกูยัง กูถ้าได้ฟังโจทย์ดู กูจะเอารถดีมากนี่แซมนี่
ละเมาะขออะไรนะ
ละเมาะบ่มี
เอาละเมาะแม่อีหยังมาแม่อีหยังอ่ะ ราคาไม่รู้หรอไม่รู้คือกัน
ไม่เกิดการเดาๆกัน
เดี๋ยวเราถูกกว่าเออ
คำตอบที่ถูกนะครับ คอควายครับ
โอ้ยโอ้ยบอกไงถึงเลย
โอ้ยจะได้ได้ใส่รถดีจ้ะ
โอ้ยเราขอแน่ด้วยตุยไตด้วยตุย
พอดี
โอ้ก็ว่าเกิงเราคนไข่หน่อยเดียว
ของพี่เบิร์ด
เบิร์ดจังไหนมึงเรียนสอง
โอ้ไข่หน่อยเดียวก็ได้กับว่ามันลาดอ่ะ
ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง
เรื่องสิ
กอไก่ปีอาทิตย์โอ้ยเย้ยคำถามพี่ใหญ่
ขนาดคำถามยังพูดตอบไปเลย
มันออกสันๆนะว่าสันๆก็ไม่ได้ไม่มี
คำถามสั่นได้ว่าขอตอบเน่า
มึงก็ไปจากคนอาหารมาขี่นะ
ปีอาทิตย์ อาทิตย์กามาส
โอ้
เปลี่ยนคอเปลี่ยนคอ เออมึงเปลี่ยนคอ มึงกับมึงรวม โอ้แม่เหี้ย
มึงมาเข้าใจแล้วมึงอ่านไม่กูจะเข้าใจบ่
กูไม่เข้าใจกันเนี่ย
เปลี่ยนคอ
ข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์สำคัญของกรุงเทพมหานครกอไก่ร1คลองลาดเมื่อพศ 2325 ขอไข่ร1ตั้งราชธานีใหม่ที่กรุงเทพ คอควายร6เกิดน้ำท่วมกรุงเทพอย่างหนัก งองูร6เปลี่ยนชื่อกรุงเทพมหานคร
นี่ เปลี่ยนชื่อกรุงเทพมหานครกลายเป็นอมรรัตนโกสินทร์ อยู่กันเดียวกัน
วันนี้ผมจะถามเด็กหญิงเด็กหญิงเฟ้น
ว่าก็ว่า
หญิงเฟ้นหญิงเฟ้น
ก็ต้องแยกก่อนนะเลยอีก
หญิงเฟ้นผมควรจะเอาข้อไหนกขอคองอ
พูดไทยทีแต่แค่แล้ว
ผมควรจะเอาข้อไหนครับ หยิบมาเลยเราเชื่อถือเธอ โอ้ยมึงกูเป็นตัวช่วย ขอไข่ถูกต้อง
มั่นใจครับ
มั่นใจ
กอ
ว่ามีบอกไงถึงเลยอ่ะ
คำตอบที่ถูกก็คือ งองูครับ
ว้าวว้าว
ใส่
กูไม่ได้ใส่หัวหอมของ
เปลี่ยนมึงออกไปจากชีวิต
เอากูไม่ได้ใส่หัวหอม
อยากกลัวโฟมหรือว่า
บ่ว่างเดี๋ยว บ่ว่างเดี๋ยว คำถามอย่างนี้นะของกูนะเขาว่าเรา โอ้แต่เสียบกว่า
เอ้า
เออกันกัก
เอาเรียกกติกาบอกได้ตอบคือเป็นคนใส่ให้งู
เออ
มา
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ เด็กชายนิวสูบบุหรี่ครับ
สุ่มด้วยหน่อยสิ
วันนี้มันชั้นใหญ่พ่อเป็นตำรวจ
ถ้านักเรียนจะศึกษาเกี่ยวกับการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้นจะศึกษาได้จากเรื่องใดกอไก่การปกครองแบบธรรมราชา ขอไข่แบบประชาธิปไตย คอควายการปกครองแบบพ่อปกครองลูก งองูการปกครองแบบสมบูรณ์ระยา พิจิตร
การนี่มันมาเก่งเข้ามาจากครับ
การปกครองแบบสมบูรณ์
สมบูรณ์นะยัง
ราช
นี่แหละ
พญาศรีธิราช
พญายุเซวะ
เอาอ่านให้ดูของงูไหมดู
การปกครองแบบสมบูรณ์ยา
โอ้
สมบูรณาญาสิทธิราช มันของยุ่งเนี่ย ยาหน้าเหนือ
ทันไปเบิ่งมันจะเข้าแล้ว
โอเค น้องเฮ้ยพ่อคุย
ก็ไก่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์
ประชาธิปไตย
เดี๋ยวกูได้ฟังเหี้ยอย่างไรเลย
เอาเลยบ้างเดี๋ยว
โอ้กูไม่ได้ขอไหม ไม่ได้ขอไหมขอใคร
พ่อคุย
คอมมิวนิสต์
พ่อปกครองลูก
ปกครองลูกอ่ะ
คำตอบที่ถูกนะครับ กอควาย
เฮ้ยกูเป็นคนไทยไห่ตัดสินมึงตีรถมึงไงตอบพ่อคุยเนี่ยไม่มี ตัดสินมาเพื่อนมาบอกเนี่ยเย็นเลยกูแล้วอันนี้ เด้
เว้ยใส่ได้สวย อ้าวไม่เข้าใจแล้วเต้นะ
ภูมิปัญญาในข้อใดแก้ปัญหาในงานหัตถกรรมกอไก่ หูกทอผ้า ขอไข่เครื่องสีข้าว คอควายเครื่องดักปลา งองูเครื่องคอมพิวเตอร์
อุ้ย
หัตถกรรม
หัตถกรรม
เอาตีกูนะตีกูนะ เอาไม่อีกรอบ
พ่อคุยกับงงหัวฮะยังนะ
ไอ้เหี้ยเอาถังทำไมอ่ะ
ไม่ได้สัน
อะไรอ่ะ
ปก งองูคอมพิวเตอร์มันเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศเฮ้ยถึงจะ ไม่เป็นท่อไม่เป็นห้อง OVI คือกันเลย
เอามึงทำไมตอบสองข้ออ่ะ
บอกเว้ยมึงเอาอย่างเรา
โอ้
เอ้ยคือมึงเชื่อกูเพื่อนกูได้แกล้งมึงได้แกล้งโม่แท้ มาเฉลยจานยิ้ม
คำตอบที่ถูกนะครับ กอไก่ครับ
อุ้ย โม่ยังไงเชื่อ เพื่อนเชียร์ไหน
เฮ้ย
ยัง
กูถือ
โอ้ยังตอบงงกูอยู่มาเนี่ย เอิญมูขึ้นมาใส่น้ำตาลใส่เนี่ย
ฮะ อิงเฟน เด็กอิงเฟนมาปรุงรสให้หน่อยแล้ว เราเป็นเพื่อนกันใส่ให้เราน้อยๆนะ ใส่ให้เราน้อยๆนะ
นี่ค่ะอันนี้เลยค่ะใส่ทุกถ้วย แล้วแต่หนูเลยหนูจะใส่ยังไงแล้วแต่
ใส่ตามความหล่อใครหล่อที่สุดใส่แม่งเยอะๆเลย
ถอยเยอะเลย
โน้ตปกติคันมันเยอะเอาน้อย
เอ้ย
ช้อนหนึ่ง
โอ้ยเกินเหี้ยเชื่อมไข่บ่
ตัดเชฟไงมั่วกูถือหน่อยดี
ๆเราเพื่อนกันนะเป็นหนึ่ง เป็นเอามานะเป็นสองเป็น อีเป็นอีเป็น อีเป็นสี่แล้วเป็น เป็นคนอื่นด้วย
คือว่าเป็นเบาหวาน
เอา การเอาออกเชื่อมใจ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของภูมิปัญญาท้องถิ่น กอไก่
เมฆบักล่ามีต่อใครใส่
ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้ไม่รู้ เมื่อกี้ฟ้องมึงต่อมากันเลยนี่
เฮ้ย ใกล้กันมาเลยเดี๋ยว แบบพี่เหลือโอ้ยตายแล้ว
โอ้ เฮ้ยเอาเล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 ย
เฮ้ยบ่น่ะ
โอ้ยถ่ายมา
ส่วนตัวไม่ชอบกู
ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของภูมิปัญญาท้องถิ่น กอไก่ ผลิตจากทรัพยากรท้องถิ่น ขอไข่ เป็นความรู้ที่สืบทอดกันมา คอควาย แต่ละท้องถิ่นมีเพียงอย่างเดียว งองูใช้แก้ปัญหาในท้องถิ่นนั้น
คอควาย คอควายบริมีบริส่วนวะควยเหมือนกัน งองูวะจานที่วะ
โอ้รวมนี่แปลกประหลาดเรียกว่าไก่
คำตอบที่ถูกแล้วครับ คอควายครับ
ว้ายเจอกูได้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 
มึงติดต้อง
เอาพอดีแล้วนะ พอดี มันถือ เชื่อมตาเชื่อม
โอ้ยเชื่อมมาแล้วดิ ใช่แล้ว
เฮ้ย คืออะไรของกู
เอากูเป็นห่วงมึงไง
เรียนอะไรสุดท้ายวะ
บ่น่าถึงรวม
เมื่อเขาบางทีแล้วมัน
ว้า
อีกคนสุดท้ายตอบว่าใครเว้ย ไอ้มันหมดกันมันกูไม่มีน้ำ ที่ซีเรียงเป็นไข่แผ่นๆได้เลยอะตอนนี้
เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่ามีการตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทย กอไก่ มือ <laughs> มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ขอไข่มีการค้นพบวัตถุโบราณ คอควาย มีผู้คนอาศัยอยู่หลายเชื้อชาติ งองู มีประเพณีที่สืบทอดกันมา
ขอละครับ เอาไปเที่ยว
ขอกล้วย
โอ้อยากกินทว่า
ไปต้องเที่ยวกันได้
ไม่กระเดาละ
อย่างมึงแย่แย่กู
ผมไม่ได้อยากหรอก
ถามดิ ถามว่า
ไล่ขอย่อยไหมครับ
เออ
ไก่กับไข่ได้เกิดกันไก่
เอา กอไก่กับงองูยังเกิดก่อนกัน
ก็ไก่แล้วเนาะ
มันหู
คำตอบที่ถูกครับ
ไม่ถูกอะไรอ่ะ
ขอไข่ครับ
ว้ายดึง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 
มาเก็บบอล
ดึง มาเพียงวะ
วัตถุโบราณเหรอ
ฮะ ช่วยกูได้ให้มึงได้
ใส่เลยใส่เลย
ก็มึงจะสูงไปถึงไหน
มันสั่งเลย
เอาทำไมกูต้องเป็นอันสุดท้ายอ่ะ
มาน้ำมันหมูศึกพิชิตน้ำมันหมูกับน้ำเปล่า
เดี๋ยวขอเพิ่มตอบเอาไข่ได้ไหม
พอ
อ๋อ
มาอีกข้อสุดท้ายนะครับผมรอบนี้จะไปชิงเอาน้ำมันหมูหรือน้ำเปล่านะครับผม
ข้อใดไม่ใช่ทำไมบอกก่อนนี่ยากกว่า ตัดหนึ่งสองสาม ข้อใดไม่เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น กอไก่กิ่งใช้กระเป๋า เดี๋ยว
โอ้ยพวกเอา เต้นกระเป๋า เอาไป หนึ่งสอง
กอไก่กิ่งใช้กระเป๋ายาก ลิ้นพันแม่งเดี๋ยววะ
ไม่ได้กับเปลี่ยนขอ
อ๋อกินน้ำเปล่า
การคำเด้อ เพราะเหตุใดประเทศทางตะวันตกจึงนิยมใช้คริสต์ศักราชกอไก่ เพราะนับถือศาสนาคริสต์ขอไข่เพราะนับถือศาสนาพุทธ คอควายเพราะนับถือศาสนาอิสลามงองูเพราะนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู
งองู
ใช่ครับ
เฉลย
คำตอบที่ถูกครับกอไก่
ว้าย เอา
เอากบงองูแมงบอกกบกอไก่
เอาพีชเอาพีชบอกอายุผมก็ฉีกมันเนอะ
โอเคครับผมเจอกันตอนกินไข่เจียว ครับผมพวกผมก็ไปทอดไข่มาแล้วนะครับนี่นะครับผม หน้าตาไข่แต่ละคนนะครับผม
โอ้ยอย่ามาถอดของกูเนี่ย
กูว่าหัวอาหารหมู
กูเป็นซุปกิมจิ
เอาคือว่ากันใส่ถ้วยแบบนี้ ว่าเป็นฟองละสิ พี่ใส่จานนี่ก็จะเป็นฟอง
โอ้คือเหนียวยืดแต่
ของกูหน้าตาดีสุดว่ะแต่ว่าแหน่นในว่ะ
ไอ้ดีถ้ากินเบิร์ดนั้นเบิร์ดเด้อ
มาเบิดครับ
โอ้ยไม่ได้ดอกเนาะ
หน้าตาดี
เลยโอเคครับผม
เบิ่งโอ้จะมันเป็นสิ้นเป็นสี่บ่ขึ้น
หลายสูตรแต่ซี่มาเอา
หนึ่งสอง เออ
น้ำมันเกาน้ำมันเกา
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ
หัวหอมกูไปใส่หมดวะ หัวหอมละลาย หัวหอมถือเกียร์แล้วละลาย
เข้มเลย
บ่ได้เลยของกู บ่ได้หัวหอมก็บ่ได้ หัวหอมบ่ได้ซอยอย่างเลย
ซุปโตกับซุปเลย
มึงตัวกินไหน
ห้องกูนาได้แต่ว่าเข้มแบบนี่อย่างก็บ่รู้อ่ะ
ฟองไปเป็นเกลือเลยวะ
เออมันเป็นฟองเกลือ ฟองใครถือเกลือแห้งไหม
ขวกเลยวะ
ยังแม่งแย่เจ๋วเลยอ่ะ
คือมือสั่นเลย เข้มจนมือสั่นอ่ะ
มันคือโอเคกับหมู
มันคลายไปเมื่อนี้
มันคือโอเคกับหมู
ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณที่ดูกันจนจบมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมขอให้ติดตามไปจนแก่เฒ่าเป็นปู่ย่าตายายทุกคนเด้อสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ว่าอาจจะผ่านเราแต่ว่าเห็นเกมนี้ก็
ทีมปะไป
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.